マジかマジでマジでショータイム。
สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Villains Ecology ของเหล่าตัวร้ายใน Kamen Rider Wizard ใน part ที่ สาม เนื้อหาภายในคลิปอาจมีการ spoil เนื้อหาของภาพยนตร์หรือซีรีส์ที่เอามา เนื่องจากเป็นการรวบรวมข้อมูลเพียงคนเดียว อาจมีการผิดพลาดหรือตกหล่นไป หากเพื่อนๆคนใดทราบข้อเท็จจริง สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ โดยใน part นี้เราจะพูดถึง Medusa และ Phantom ระดับทั่วไปที่ออกมาในตอนที่ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบเจ็ด Medusa จะเป็น Phantom ที่มีต้นแบบมาจาก Medusa ในตำนานเทพเจ้ากรีก สัตว์ประหลาดกอร์กอนที่มีใบหน้าเป็นมนุษย์และมีเส้นผมเป็นงู ที่ถ้าหากใครก็ตามได้จ้องมองตาของเธอโดยตรง ก็จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นหิน ด้านพลังและความสามารถ ความสูง สองร้อยสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม ในร่างมนุษย์ Medusa จะมีพลังที่หลากหลาย เช่นทำให้เกิดการระเบิดด้วยแสงจากดวงตาของเธอ และความสามารถในการค้นหาเกจในอุดมคติ สามารถโจมตีด้วยพลังงานและป้องกันด้วยมือเปล่าได้ ในร่างของ Phantom เส้นผมของ Medusa จะสามารถใช้งานในการต่อสู้ และดูดซับพลังเวทออกจากร่างกายได้ Medusa จะใช้คทาเป็นอาวุธ เช่นเดียวกับการควบคุมเวทมนต์ เธอสามารถใช้มันเพื่อยิงลูกบอลพลังงานได้ และมีพลังในการสาปคู่ต่อสู้ให้กลายเป็นหิน Medusa จะเกิดจากร่างของอินาโมริมิสะ ที่จะมีพี่น้องฝาแฝดคืออินาโมริมายุ โดยตัวของมิสะนั้นจะเป็นคนมองโลกในแง่ดี และมักจะคอยให้กำลังใจมายุอยู่เสมอ แต่เมื่อถูกลักพาตัวไปเป็นเครื่องบูชาในพิธีกรรมซับบาสและกลายเป็น Phantom มิสะที่กลายเป็น Medusa ก็จะกลายเป็นคนที่โหดเหี้ยมและเลือดเย็น ถึงขนาดกลับบ้านไปสังหารพ่อแม่ของเธอหลังจากเพิ่งกลายร่างอีกด้วย หลังจากนั้นไม่นาน Medusa ก็ได้ทำงานร่วมกับฟีนิกซ์เพื่อคอยทำตามคำสั่งของไวท์แมนในการสร้าง Phantom จากเกตเพิ่มขึ้น ซึ่ง Medusa จะถือว่าคำพูดของไวท์แมนนั้นเป็นกฎ และจะไม่ทนต่อใครก็ตามที่ขัดขวางเป้าหมายของเธอ และแม้ว่า Medusa จะเป็นนักสู้ที่ทรงพลัง แต่เธอก็ชอบที่จะใช้แผนการและกลอุบายเพื่อเอาชนะมากกว่า โดยเธอจะใช้การต่อสู้เฉพาะสถานการณ์ที่จำเป็นเท่านั้น หรือมีคนทำให้เธอโกรธนั่นเอง โดยในช่วงแรก Medusa จะคอยบอกเป้าหมายให้กับ Phantom ตนอื่นๆ แต่ในบางครั้ง Medusa ก็จะเข้าต่อสู้กับ Wizard และคอยแทรกแซงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปทำร้ายโคโยมิเพื่อตรวจสอบว่าเธอเป็นอะไรกันแน่ และเข้าไปปั่นหัวโคสุเกะให้เขาเข้าต่อสู้กับ Wizard และในเวลาต่อมา Medusa จะเข้าต่อสู้กับฟีนิกซ์ที่ต่อต้านคำสั่งของไวท์แมน หลังจากความพ่ายแพ้ของฟีนิกซ์ Medusa ก็ได้รู้ว่าเกนริมมีส่วนร่วมในการกระทำของฟีนิกซ์เช่นกัน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา Medusa จึงเริ่มระมัดระวังการกระทำของเกนริมมากขึ้น Weretiger จะเป็น Phantom ที่มีต้นแบบมาจาก werecat ซึ่งจะเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับที่มีตำนานเล่าขานในหลายทวีป โดยจะแตกต่างกันไปตามสายพันธุ์ของแมวในพื้นที่ แต่สิ่งที่บอกเล่ามาเหมือนกันก็คือ การที่มนุษย์กระทำการบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการใช้ไสยศาสตร์เวทมนต์หรือโดนคำสาปก็ตาม ให้กลายเป็นสัตว์ประเภทแมวเหล่านั้น หรือจากสัตว์ประเภทแมวที่เกิดมีพลังมนต์ดำในการปลอมตัวเป็นมนุษย์ โดยตัวอย่างที่เห็นในชัดเจนของบ้านเรา นั่นก็คือเสือสมิง ด้านพลังและความสามารถ ความสูง สองร้อยสี่สิบเอ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม Weretiger จะมีร่างกายที่แข็งแกร่งและใช้ดาบเป็นอาวุธ เขาจะมีความสามารถในการปล่อยระเบิดออกจากมือและหน้าอกได้ Weretiger จะเป็น Phantom ที่เกิดจากนักกล้ามที่ชื่ออิกาวะ ซึ่งได้รับคำสั่งจาก Medusa ให้ไปจัดการกับเกต อย่างนิโตโทชิเอะหรือคุณยายของโคสุเกะที่ได้มาโตเกียวเพื่อพาโคสุเกะกลับบ้าน Weretiger จะเข้าโจมตีคุณยาย แต่ฮารุโตะและโคสุเกะก็ได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน โดยที่โคสุเกะจะต้องแอบไปแปลงร่างและทำตัวเป็นผู้หญิงขนาดต่อสู้เพื่อตบตาคุณยาย เนื่องจากไม่ต้องการให้รู้ว่าโคสุเกะคือผู้ใช้เวทที่ถ้าหากไม่ได้กิน Phantom เข้าไปแล้วเขาจะตาย ต่อมาด้วยความช่วยเหลือจากเกมริม Weretiger ก็ได้สวมรอยเป็นคนขับรถบัสเพื่อจับตัวคุณยาย จนทำให้โคสุเกะจำเป็นจะต้องเปิดเผยตัวตนในฐานะคาเมนไรเดอร์บีท ซึ่งมันก็ได้ทำให้คุณยายของเขาตัดสินใจที่จะทำให้ตนเองสิ้นหวังเพื่อสร้าง Phantom ขึ้นมา เพื่อที่จะให้โคสุเกะได้มี Phantom ไว้กินต่อไป แต่จุนเปก็ได้เข้ามารับการโจมตีไว้แทนจนถูกจับไปเป็นตัวประกัน โดยเกนริมได้ยื่นข้อเสนอให้แลกตัวคุณยายกับจุนเป แต่จากการที่โคสุเกะได้ใช้กิฟฟินติดตามจุนเปเอาไว้ ก็ทำให้ฮารุโตะสามารถตามไปถึงที่ซ่อนได้ แต่นั่นก็เป็นแผนการของเกนริมที่ต้องการจะให้ฮารุโตะเข้าปะทะกับ Medusa ซึ่งต่อมาเกนริมก็จะได้นัดสถานที่แลกตัวใหม่อีกครั้ง ในขณะที่กำลังแลกตัวจุนเปกับคุณยายนี้เอง เกนริมก็ได้ยึดบีทไดเวอร์เพื่อที่จะให้ Weretiger โจมตีใส่โคสุเกะเพื่อทำให้คุณยายสิ้นหวัง แต่ก่อนหน้านั้นโคสุเกะก็ได้ร่วมมือกับฮารุโตะในการใช้เวทมนต์เพื่อเล่นละครหลอกตา จนสามารถชิงบีทไดเวอร์กลับมาได้ และได้ทำการจัดการกับ Weretiger ลง ในตอนต่อมา Medusa จะตัดสินใจจัดการกับเกตด้วยตนเอง แต่เธอก็ได้ไปพบกับน้องสาวฝาแฝดอย่างมายุโดยบังเอิญ และได้รู้ว่ามายุก็เป็นเกตเช่นเดียวกัน Medusa จึงได้วางแผนให้มายุมาหาที่บ้านเก่าของครอบครัวอินาโมริ โดยให้เกนริมไปจัดการกับเกตอีกคนเพื่อล่อ Wizard เอาไว้ ในขณะที่ Medusa กำลังทำให้มายุสิ้นหวังจากการทำลายพวงกุญแจที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ และบอกถึงการตายของพ่อแม่ จนทำให้มายุสิ้นหวังในที่สุด ในขณะที่ฮารุโตะเข้าต่อสู้กับ Medusa อยู่นั่นเอง มายุก็ได้นึกถึงคำพูดของพี่สาว จนสามารถควบคุม Phantom ในตัวไว้ได้ ซึ่งนั่นก็ได้สร้างความตกใจให้กับ Medusa เป็นอย่างมาก ในขณะนั้นนั่นเองไว Wizard ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และทำการขับไล่ Medusa ออกไป ก่อนจะยื่นข้อเสนอให้กับมายุในการเป็นผู้ใช้เวทมนต์ ซึ่งมายุก็ได้ตอบตกลงและเดินทางไปกับเขา Spriggan จะเป็น Phantom ที่มีต้นแบบมาจากสัตว์ในตำนานจากนิทานพื้นบ้านของคอติส Spriggan มักจะปรากฏตัวในลักษณะของคนแก่ที่น่ากลัว ที่จะก่อความเสียหายต่อผู้คนที่ทำให้พวกเขาขุ่นเคือง ด้านพลังและความสามารถ ความสูง สองร้อยสิบสี่ เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กิโลกรัม Spriggan จะใช้ดาบและโล่เป็นอาวุธ และสามารถยิงพลังงานออกจากหนามที่หลังได้ Spriggan จะเกิดจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ไม่ทราบชื่อ ที่จะมีเป้าหมายคือนากาโมโตะโอซามุ นักโบราณคดีผู้ค้นพบไฮเปอร์ลิงและมิราจแมกนัม Spriggan จะเข้าโจมตีนากาโมโตะที่ขับรถหนีออกมาจากโคสึเกะที่เข้าไปพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่เขาค้นพบ แต่โคสึเกะก็เข้ามาช่วยเหลือไว้ได้ทัน ซึ่งโคสึเกะไม่สามารถเอาชนะ Spriggan ได้จนฮารุโตะเข้ามาช่วยเหลือเอาไว้ ต่อมาโคสึเกะและนากาโมโตะก็จะได้ช่วยกันในการค้นคว้าวัตถุโบราณที่ค้นพบ แต่จากคำยุยงของเกนริมก็ทำให้นากาโมโตะนำบีทไดเวอร์ไปซ่อนและหลอกโคสึเกะว่า Phantom มาขโมยไป โคสึเกะจึงได้ออกตามหาและได้เข้าปะทะกับเกนริม แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เนื่องจากบีทไดเวอร์ของเขาถูกขโมยไป ในขณะนั้นนั่นเอง Spriggan ก็ได้เข้าโจมตีนากาโมโตะ แต่ฮารุโตะก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ อย่างไรก็ตามเกนริมที่สามารถเอาชนะโคสึเกะได้ก็ได้เข้ามาร่วมการต่อสู้ แต่จากการที่นากาโมโตะหนีไปก็ทำให้ Spriggan และเกนริมจะต้องยอมล่าถอยไปก่อน ต่อมาหลังจากรู้ความจริงว่านากาโมโตะคือคนที่ขโมยบีทไดเวอร์ไป นากาโมโตะก็ได้เล่าเหตุผลของตนเองให้ฟัง ตัวของโคสึเกะก็ได้บอกเหตุผลที่เขาเข้าค้นคว้าวิจัยวัตถุโบราณเช่นกัน นากาโมโตะจึงยอมมอบไฮเปอร์ริงและมิราจแมกนัมให้กับโคสึเกะ โคสึเกะที่ได้ใช้งานมันก็ได้กลายเป็นบีทไฮเปอร์และจัดการกับ Spriggan ลงในที่สุด Legion จะเป็น Phantom ที่มีต้นแบบมาจาก Legion ที่เป็นคำใช้เรียกกลุ่มของปีศาจในพระคัมภีร์คริสเตียน ซึ่ง Legion จะทำการสิงสู่ผู้คนเพื่อให้ผู้คนเหล่านั้นทำสิ่งชั่วร้าย ด้านพลังและความสามารถ ความสูง สองร้อยยี่สิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัม Legion จะเป็น Phantom ที่แข็งแกร่ง ซึ่งมีพลังเท่าเทียมกับ Phantom ระดับหัวหน้า และมีความสามารถในการเข้าสู่ Underworld ของใครก็ได้ โดยเขาจะมีอาวุธคล้ายง้าวที่มีคมสองด้านใช้สำหรับการต่อสู้ และมันยังสามารถสร้างรอยแยกสู่มิติ Underworld ได้อีกด้วย Legion จะปรากฏตัวอีกครั้งใน Kamen Rider ไกมุเซนโกกุแบทเทิลรอยัล Legion จะเกิดจากชายที่ชื่อไนโตะที่ถูกล่ามเอาไว้ในถ้ำโดยไวท์แมน เนื่องจากไม่สามารถควบคุมการกระทำของตนเองที่เข้าทำร้ายคนที่งดงามจากภายใน โดยไม่สนใจว่าคนคนนั้นจะเป็นเกตหรือไม่ ซึ่งเกนริมก็จะเป็นคนเข้าไปปล่อยเขาออกมา หลังจากนั้น Legion ก็จะเริ่มเข้าโจมตีมนุษย์ และได้พบกับบีทแต่ก็หลบหนีออกมาในไม่ช้า เนื่องจากเขาไม่ได้มีความสนใจในบีทต่อมา Legion จะได้เข้าโจมตีเด็กชายที่ชื่อมิยาเกะเคนตะ โดยมีฮารุโตะอยู่ด้วย ฮารุโตะจึงเข้าช่วยเหลือโดยทันที ในขณะที่ Wizard ต่อสู้กับ Legion บีทก็ได้เข้าร่วมต่อสู้ด้วย อย่างไรก็ตาม ทั้ง Wizard และบีทก็ไม่สามารถเอาชนะ Legion ได้ ส่งผลให้ Legion เข้าไปสู่ Underworld ของฮารุโตะและเริ่มทำลายฮารุโตะจากภายใน บีทจึงจะต้องเข้าไปใน Underworld ของฮารุโตะเพื่อช่วยต่อสู้ แต่ผลจากการต่อสู้ก็ทำให้ Wizard ดากอนต้องเสียสละตนเองเพื่อขับไล่ Legion ออกมา และเนื่องจาก Wizard ดากอนได้หายไป จึงทำให้ฮารุโตะไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้อีกต่อไป หลังจากนั้นบีทก็ได้เข้าไปต่อสู้กับ Legion แต่ก็ได้พ่ายแพ้ ทำให้ Legion นั้นเดินทางไปหาฮารุโตะได้สำเร็จ แม้ว่าฮารุโตะจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อต่อสู้กับ Legion แต่ก็ยังพ่ายแพ้ อย่างไรก็ตาม หลังจากที่เห็นโคโยมิล้มลง เนื่องจากมานาในตัวเหลือไม่มากแล้ว ฮารุโตะก็ได้หลั่งน้ำตาออกมา ซึ่งน้ำตานั้นก็ได้กลายเป็น Infinity Ring ซึ่งจะทำให้ฮารุโตะกลายเป็น Kamen Rider Wizard Infinity Style และเข้าจัดการกับ Legion ลงด้วย เอ็กคาลิเบอร์ โดยหลังจากเหตุการณ์นี้ Medusa จะต้องอยู่ภายใต้การปกครองของเกนริม เนื่องจากเป็นคำสั่งของไวท์แมน Bogy จะเป็น Phantom ที่มีต้นแบบมาจากบ็อกการ์ด ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตในนิทานพื้นบ้านของอังกฤษ ซึ่งมันอาจจะเป็นวิญญาณประจำบ้านหรือวิญญาณที่มุ่งร้าย ซึ่งอาศัยอยู่ในทุ่งหญ้า บึง หรือตามลักษณะภูมิประเทศต่างๆ และมักจะกระทำสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ตั้งแต่แกล้งทำให้นมบูด จนไปถึงการลักพาตัวเด็ก ด้านพลังและความสามารถ ความสูง สองร้อยสิบเจ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม Bogy จะมีความสามารถทำให้การโจมตีทั้งหมดทะลุผ่านตัวไปได้เหมือนกับตนเองเป็นวิญญาณ ซึ่งเขาก็จะมีพลังและความสามารถเหมือนวิญญาณทั้งหมด และ Bogy จะมีหอกเป็นอาวุธ ตัวของ Bogy นั้นยังมีความสามารถในการคุมโชคดีและโชคร้ายของคนได้ โดยความสามารถนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อวิญญาณของ Bogy นั้นเข้าไปสิงในใครบางคน Bogy จะเกิดจากชายที่ชื่อคาซาฮาระ โดยมันจะทำตามคำสั่งของเกนริมที่ให้หาคนมาทำงานในค่าจ้างวันละหนึ่งล้านเยน โดยในการสัมภาษณ์งานนั้น เกนริมจะให้ Medusa ตามหาเกตจากกระจกกล โดยจะได้ตัวเกตมาทั้งหมดหกคน โดยหนึ่งในนั้นคือซึจิยะมาซาทากะ เพื่อนของโคสุเกะ แต่แผนการนี้ก็ถูกค้นพบโดย Wizard และบีทซึ่ง Wizard ก็สามารถจัดการกับ Bogy ลงได้ แต่ดูเหมือนว่าวิญญาณของ Bogy จะเข้าไปสิงในเกตโดยที่พวกฮารุโตะไม่รู้ตัว หลังจากนั้น Bogy ก็จะทำให้เกตโชคดีเพื่อสร้างความหวังก่อนที่จะทำให้พวกเขาผิดหวังด้วยโชคร้ายอย่างต่อเนื่อง แต่ Wizard และบีทก็ตามไปจัดการกับวิญญาณของ Bogy จนหมด Argus จะเป็น Phantom ที่มีต้นแบบมาจาก Argus ซึ่งจะเป็นยักษ์ดึกดำบรรพ์ในตำนานเทพเจ้ากรีก ซึ่งเขาจะได้รับฉายาว่าผู้เห็นทุกสิ่ง เนื่องจากตัวเขานั้นประกอบไปด้วยดวงตาหลายร้อยดวง ด้านพลังและความสามารถ ความสูง สองร้อยสามสิบเก้า เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบสอง กิโลกรัม Argus จะมีอาวุธเป็นดาบที่ปล่อยสายฟ้าออกไปได้ และสามารถใช้ดวงตาหลายดวงของเขาทำให้ศัตรูตาบอดชั่วคราวโดยใช้แสงแฟลชและสามารถยิงพลังงานเพื่อโจมตีคู่ต่อสู้ได้ นอกจากนี้เขายังปล่อยดวงตาออกมาเพื่อโจมตีได้อีกด้วย Argus จะปรากฏตัวอีกครั้งใน Kamen Rider ไกมุเซนโกกุแบทเทิลรอยัล Argus จะเกิดจากชายคนหนึ่งชื่อโคสุดะอากิโตะที่ได้รับมอบหมายให้จัดการกับเกตอย่างชิมิสุจิอากิ ซึ่งเป็นนางแบบยอดนิยมที่มีปมเรื่องพ่ออยู่ Argus จะเข้าโจมตีจิอากิ แต่ก็ถูกขัดขวางไว้โดยโคสุเกะ เมื่อรอดมาได้แล้ว จิอากิกลับต้องการไปทำงานถ่ายแบบของเธอต่อ ทำให้โคสุเกะและจุนเปจะต้องตามไปอารักขา ต่อมา Argus จะปลอมตัวเป็นช่างภาพเพื่อหลอกให้จิอากิออกมา แต่บีทและ Wizard ก็เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน โดยในการต่อสู้จิอากิกำลังจะโดน Argus โจมตี แต่เกนริมก็ได้เข้ามาขวางเอาไว้ โดยทั้งหมดนี้เป็นแผนของเกนริมที่ต้องการจะสังหารจิอากิด้วยตนเอง แต่ฮารุโตะก็ได้เข้าไปขัดขวางเมื่อรู้นิสัยที่แท้จริงของเกนริม ในส่วนของจิอากิที่หนีออกมาได้นั้น เธอก็ได้รับการช่วยเหลือจากโคสุเกะที่แปลงร่างเป็นบีสไฮเปอร์และได้จัดการกับ Argus ลง Raum จะเป็น Phantom ที่มีต้นแบบมาจาก Raum หรือเล ที่เป็นผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่ในนรก เขาจะมีรูปลักษณ์เป็นอีกา แต่ก็สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ ซึ่ง Raum จะมีกองทัพในการดูแลอยู่ถึง สามสิบ กองทัพ ด้านพลังและความสามารถ ความสูง สองร้อยยี่สิบสอง เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม Raum จะมีความสามารถในการกลายเป็นนกที่สามารถพูดได้ และสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วและบินได้ นอกจากนี้เขายังติดอาวุธด้วยหอกเพื่อโจมตีศัตรู Raum จะเกิดจากชายที่ชื่อคากะ โดยจะมีเป้าหมายคือคาซึโยชิเนโมโตะ ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีวางเพลิง ซึ่ง Raum ก็จะปลอมตัวเป็นนกที่อยู่กับเนโมโตะเพื่อคอยวางเพลิงในจุดต่างๆที่เนโมโตะไป เพื่อที่จะใส่ร้ายและทำให้เนโมโตะสิ้นหวัง แต่จากการช่วยเหลือจากจุนเปและรินโกะที่ช่วยกันสืบหาความจริง จนสามารถจัดการกับ Raum ลงได้ในที่สุด Bahamut จะเป็น Phantom ที่มีต้นแบบมาจาก Bahamut ปลาในตำนานดั้งเดิมของอาหรับ ที่ว่ากันว่ามันคือปลาที่คอยค้ำจุนโลกอยู่ ด้านพลังและความสามารถ ความสูง สองร้อยสามสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัม Bahamut จะเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งที่มีความสามารถพอที่จะเอาชนะโคสุเกะและฮารุโตะที่ใช้ดราก้อนทัมเมอร์ได้ เขายังติดอาวุธด้วยใบมีดคมที่แขนและขา และยังสามารถปล่อยดาบพลังงานออกจากแขนของเขาได้และดูเหมือนว่าเขาจะมีความสามารถในการโผล่ออกมาจากที่ไหนก็ได้ที่เขาต้องการ Bahamut จะเกิดจากชายที่ชื่อคัตสึมุระที่มีเป้าหมายคือชิโนซากิคาซุยะ ซึ่งจะเป็นนักฟุตบอลสมัครเล่นที่เคยฝึกซ้อมร่วมกับฮารุโตะเพื่อเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แต่ในการฝึกนั้นเองคาซุยะก็ได้รับบาดเจ็บจากฮารุโตะ แต่ฮารุโตะกลับหายตัวไปหลังจากนั้นทำให้คาซุยะไม่พอใจในตัวของฮารุโตะเป็นอย่างมาก Bahamut จะเข้าโจมตีคาซุยะเพื่อทำให้เขาหวาดกลัวความตายจนสิ้นหวัง แต่ Wizard ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือเอาไว้ แม้ว่า Bahamut จะจัดการกับ Wizard ได้อย่างง่ายดาย แต่เขาก็ไม่ได้คิดจะฆ่าฮารุโตะทิ้งหรือทำร้ายเกตต่อ เพราะเขาต้องการจะสนุกกับการต่อสู้มากกว่านี้ก่อนจะจากไป ต่อมา Bahamut จะเข้าปะทะกับบีทซึ่งบีทก็ไม่สามารถจัดการ Bahamut ลงได้ แม้ว่า Wizard จะเข้ามาช่วยแล้วก็ตาม จนทำให้คาซึยะได้รับบาดเจ็บในที่สุด ต่อมาระหว่างที่ฮารุโตะกำลังรื้อฟื้นความหลังกับคาซึยะในการเตะบอลอยู่นั่นเอง Bahamut ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและเข้าปะทะกับ Wizard อินฟินิตี้สไตล์จนโดนจัดการลงในที่สุด Sylphi จะเป็น Phantom ที่มีต้นแบบมาจากซิล ซึ่งจะเป็นวิญญาณแห่งลมที่เกิดขึ้นจากผลงานของพาราเซลัสในศตวรรษที่ สิบหก ซึ่งจะอธิบายว่าซิลเป็นสิ่งมีชีวิตในอากาศที่มองไม่เห็น ด้านพลังและความสามารถ ความสูง สองร้อยสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม Sylphi จะมีความสามารถในการควบคุมลมเพื่อใช้งานในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างพายุทอร์นาโด ใช้ช่วยในการบิน และการโจมตี นอกจากนี้ Sylphi จะใช้เงาเป็นอาวุธ และสามารถฟังการสนทนาจากที่ห่างไกลได้ Sylphi จะเกิดจากชายที่ชื่อนิชิคาวะ ที่มีเป้าหมายคืออิจิมะยูซุรุ เด็กผู้ชายที่กำลังฝึกขี่จักรยาน เพื่อเพื่อนบ้านของเขาอย่างคุโรตะคาอาริ ที่เคยเป็นสาเหตุที่เขาโดนรถชนในขณะที่ขี่จักรยานครั้งแรก ซึ่งยูซุรุต้องการที่จะขี่จักรยานให้เป็นเร็วที่สุด เนื่องจากตัวของคาโอรินั้นกำลังจะย้ายบ้าน Sylphi ได้ใช้พวกกูลในการโจมตียูซุรุ อย่างไรก็ตามบีทได้เข้ามาจัดการกับกูลลง ส่วน Wizard นั้นได้เข้าต่อสู้กับ Sylphi จนมันต้องล่าถอยไป ต่อมาเมื่อยูซุรุกำลังฝึกขี่จักรยานอยู่กับโคสุเกะนั่นเอง Sylphi ก็ได้ใช้ลมของมันช่วยทำให้ยูซุรุแสดงเทคนิคการปั่นจักรยานที่น่าทึ่งเพื่อสร้างความหวังให้กับเขา ก่อนที่จะหักหน้ายูซุรุต่อหน้าคาโอริ โดยการใช้ลมทำให้ยูซุรุตกจากจักรยาน และทำให้คาโอริได้รับบาดเจ็บจากจักรยานของยูซุรุอีกด้วย ซึ่งนั่นก็ทำให้ยูซุรุโทษตนเองสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น และก็ได้เริ่มสิ้นหวัง อย่างไรก็ตามยูซุรุสามารถเอาชนะ Phantom ในตัวได้ หลังจากได้เห็นว่าคาโอริยังมีชีวิตอยู่ แม้ว่า Sylphi จะลักพาตัวคาโอริไปก็ตาม ในขณะเดียวกันนั้นเอง Wizard จะเข้าต่อสู้กับ Medusa ก่อนที่จะได้รับความช่วยเหลือจากมายุที่ได้กลายเป็นคาเมนไรเดอร์เมดสีส้ม และต่อมา Sylphi ก็จะได้ส่งข้อความมาขอแลกตัวยูซุรุกับคาอาริ แต่จากการที่ไม่รู้ว่ามีมายุเป็นผู้ใช้เวทมนต์อีกคนหนึ่ง ก็ทำให้แผนของมันได้พังลง และได้ถูกจัดการลงโดย Wizard อินฟินิตี้สไตล์และบีทไฮเปอร์ แต่ในตอนท้ายยูซุรุก็จะโดนไว Wizard ลักพาตัวไปและบังคับให้กลายเป็นผู้ใช้เวทมนต์ Sphinx จะเป็น Phantom ที่มีต้นแบบมาจาก Sphinx เป็นสัตว์ในตำนานที่มีหัวเป็นมนุษย์และร่างกายเป็นสิงโตและมีปีกเป็นเหยี่ยวที่จะถามคำถามกับผู้คนที่ได้พบเจอเพื่อแลกกับบางสิ่ง โดยความเชื่อเรื่อง Sphinx นั้นจะมีอยู่ในหลายวัฒนธรรม เช่นของอียิปต์ที่มักจะเป็น Sphinx ผู้ชายที่มีนิสัยใจดี หรือบางครั้งก็อาจจะโหดร้ายได้เช่นกัน โดยมันจะทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์และมักจะอยู่ข้างทางเข้าของวิหาร ส่วนของกรีกโบราณนั้น Sphinx จะมีหัวเป็นผู้หญิง ซึ่งจะแตกต่างจากของอียิปต์ เธอจะมีนิสัยที่ไร้ความปราณี และจะฆ่าใครก็ตามที่ตอบปริศนาคำทายของเธอไม่ได้ ด้านพลังและความสามารถ ความสูง สองร้อยสี่สิบสี่ เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลกรัม Sphinx จะมีความสามารถในการพ่นไฟออกจากปาก และควบคุมเปลวไฟในรูปแบบต่างๆ เขายังติดอาวุธด้วยกระบองเพื่อโจมตี และยังสามารถ teleport เพื่อหลบหนีได้อีกด้วย Sphinx จะปรากฏตัวอีกครั้งใน Kamen Rider ไกมุเซนโกกุแบทเทิลรอยัล Sphinx จะเกิดจากชายที่ชื่อคุซุดะ โดยมันจะมีเป้าหมายคือไซออนจิมาซาฟุมิ นักเขียนที่ต้องการตามหาเด็กผู้หญิงที่เขาเคยพบเจอเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งต่อมาก็จะเปิดเผยว่าเธอคือโคโยมิ Sphinx จะเข้าโจมตีไซออนจิในงานแจกลายเซ็น แต่ก็ถูก Wizard เข้ามาขัดขวางเอาไว้จนต้องล่าถอยไป ต่อมา Sphinx จะเรียกไซออนจิออกมาเพื่อให้มาเอาแหวนที่เป็นความหวังของเขา และกำลังจะเผามันทิ้งเพื่อทำให้ไซออนจิสิ้นหวัง แต่ฮารุโตะก็ได้เข้ามาช่วยไว้ทัน แหวนจึงยังไม่ถูกทำลาย ต่อมาไซออนจิก็ได้มาพบกับโคโยมิ และเพื่อฟื้นความทรงจำให้กับเธอ ไซออนจิและโคโยมิจึงได้เดินทางไปที่ทะเลสาบในความทรงจำ แต่ Sphinx ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและทำลายแหวนลงในที่สุด ทำให้ไซออนจิสิ้นหวัง หลังจากนั้นบีทก็ได้เข้ามาจัดการกับ Sphinx และ Wizard ก็ได้เข้าไปจัดการกับอินเนอร์ Phantom ลง Siren จะเป็น Phantom ที่มีต้นแบบมาจากปีศาจในปกรณัมกรีก Siren จะมีเสียงอันไพเราะรูปร่างที่งดงาม และมีความสามารถในการสะกดจิตให้ผู้อื่นทำตามในสิ่งที่ตนเองต้องการ โดย Siren จะมีลักษณะที่ปรากฏอยู่สองแบบ คือรูปร่างคล้ายนางเงือก กับมนุษย์ครึ่งนกที่เหมือนกินรีในวรรณกรรมไทย ด้านพลังและความสามารถ ความสูง สองร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กิโลกรัม Siren จะมีความสามารถในการควบคุมลมและติดอาวุธด้วยหอก นอกจากนี้ยังสามารถใช้พลังงานสีม่วงในการป้องกันและโจมตีได้อีกด้วย และแน่นอนเธอมีความสามารถในการสะกดจิตให้ผู้อื่นทำตามในสิ่งที่ตนเองต้องการ Siren จะเกิดจากหญิงสาวที่ชื่อชิซึเนะ โดยจะมีเป้าหมายคือคุมาไกโยชิคาสุ คุณครูของฮารุโตะที่ได้ตามหาของเล่นของลูกชายที่เสียชีวิตไปแล้วอยู่ Siren จะเข้าโจมตีคุมาไกแต่ก็ต้องถูกขับไล่ไปโดย Wizard ต่อมา Siren จะสะกดจิตคุณวาจิมะจนรู้ว่าเขาขายของเล่นชิ้นนั้นไปให้กับใคร Siren จึงตรงไปหาที่อยู่ของของเล่นนั้น และกำลังจะทำลายมันต่อหน้าคุมาไกและฮารุโตะ แต่โคสุเกะก็ได้มาช่วยไว้ได้ทัน และได้เข้าต่อสู้กับ Siren แต่สุดท้ายเธอก็หลบหนีไปได้อีกครั้ง ต่อมา Siren จะหลอกให้ลูกของคนที่ซื้อของเล่นไปให้นำมันมาให้กับเธอ แม้ว่าทั้งฮารุโตะและโคสุเกะจะอยู่ตรงนั้นก็ตาม แต่พวกเขาก็ได้ปล่อยให้ Siren หลบหนีไปได้อีกครั้ง เนื่องจากฮารุโตะกำลังอยู่ในความสับสนนั่นเอง ในขณะเดียวกัน Medusa ที่จะเข้ามาขวางทางโคสุเกะก็ได้เข้ามาต่อสู้กับมายุแทน ซึ่งผลที่ออกมานั่นก็คือมายุแพ้และได้ปล่อยให้ Medusa หนีไปได้ หลังจากนั้นตัวอาจารย์คุมาไกก็ได้ทำลายของเล่นที่เป็นความหวังของตนเพื่อเตือนสติทุกคนและก็ได้ทำให้ฮารุโตะดึงสติตัวเองกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งแล้วได้เดินทางไปกับโคสุเกะเพื่อที่จะจัดการกับ Siren ลง Arachne จะเป็น Phantom ที่มีต้นแบบมาจากปีศาจแมงมุมในตำนานของปกรณัมกรีก ที่แต่เดิมเธอจะเป็นสาวทอผ้าที่มีฝีมือแต่มักจะโอ้อวดว่าฝีมือทอผ้าของเธอนั้นยอดเยี่ยมกว่าเทพีอาเทนาซึ่งอาเทนานั้นก็ได้ปลอมตัวลงไปแข่งขันด้วยจน Arachne รู้สึกอับอายเป็นอย่างมากและได้จบชีวิตของตนเองลงเทพีอาเทนาที่รู้สึกสงสารจึงได้ชุบชีวิตของเธอขึ้นมาแต่ Arachne ก็ต้องกลายเป็นแมงมุมเช่นเดียวกันด้านพลังและความสามารถความสูง สองร้อยสามสิบเจ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลกรัม Arachne จะมีความสามารถในการดำลงไปในพื้นดินและยังมีมือที่มีกรงเล็บและใช้ขวานที่คล้ายง้าวเป็นอาวุธ Arachne จะเป็น Phantom ที่ไม่ทราบที่มา มันจะมีเป้าหมายคือยามาโมโตะ มาซาฮิโร่ซึ่งได้ออกไปซื้อของใช้สำหรับเด็กอ่อนให้กับภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์ ซึ่งมันก็ได้เข้าโจมตียามาโมโตะแต่ก็ถูกขัดจังหวะโดย Wizard และบีทจนต้องดำดินหนีไป ต่อมา Arachne จะเข้าต่อสู้กับบีทจนเกือบจะชนะเขาได้อยู่แล้ว แต่ Medusa กลับบอกให้มันล่าถอยไปก่อน เพื่อที่จะได้ตามหาตัวของภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์และทำให้เกตสิ้นหวัง แต่บีทก็ได้เข้ามาขัดขวางและเข้าต่อสู้กับ Arachne จน Medusa จะต้องลงมือจัดการด้วยตนเอง เมื่อเห็นว่าภรรยาถูกทำร้าย ยามาโมโตะก็เริ่มที่จะสิ้นหวัง แต่เมื่อรู้ว่าภรรยาของตนยังมีชีวิตอยู่ ยามาโมโตะก็สามารถเอาชนะ Phantom ในตัวของตนเองได้ Medusa จึงโกรธเป็นอย่างมากและได้เริ่มโจมตี Wizard ต่อมาเมื่อมายุปรากฏตัวขึ้น Wizard และบีทจึงไปจัดการกับ Arachne ปล่อยให้มายุต่อสู้กับ Medusa หลังจาก Wizard และบีทจัดการกับ Arachne เสร็จแล้ว มายุก็ได้ใช้พลังใหม่ของเธอกับ Medusa จน Medusa ได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ก็ยังไม่ตาย และได้กำลังพูดถึงความจงรักภักดีของเธอที่มีต่อไวท์แมนอยู่ แต่ทันใดนั้นเธอก็ได้ถูกแทงจากด้านหลัง เมื่อหันกลับไปดูก็พบว่าไวท์แมนเป็นคนแทงเธอ เมื่อรู้ตัวว่าถูกทรยศ Medusa จึงตั้งคำถามมากมาย จนกระทั่งเธอสลายหายไป Medusa จะปรากฏตัวอีกครั้งใน Movie War Ultimatum Kamen Rider Wizard in Magic Land Kamen Rider Gaimu Sengoku Battle Royale การปรากฏตัวในวิดีโอเกม ปรากฏตัวในเกมการ์ดอย่าง Kamen Rider Break Joker Kamen Rider Rider Boot ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อติดตามผลงานต่อๆไปกันด้วยนะครับ และตอนนี้ช่องของเราก็มีระบบ Super Thanks ที่เพื่อนๆสามารถสนับสนุนแอดได้โดยตรงเลย
あの日帰る途中、君と二人笑いながら手をつないで。